สวัสดีแฟนผีแดงทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมนยูสไตล์เราจะมาพบกันเป็นประจำทุกเย็นของทุกวัน กับข่าวร้อนแรงของ Manchester United ที่อัปเดตสดใหม่ ให้แฟน ๆ ได้เกาะติดทุกความเคลื่อนไหว อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดสมัครสมาชิก เพื่อเป็นกำลังใจและสนับสนุนน้อง ๆ ทีมงาน ที่ตั้งใจหาข่าวเด็ด ๆ มานำเสนอให้แฟนผีทุกวันครับ
ด่วนสุด ผีแดงตาลุก รูเบน เนเวส อาจคัมแบ็กพรีเมียร์ลีกในราคาแค่ ยี่สิบ ล้านยูโร และ INEOS กำลังลุยสร้างแมนยูใหม่ปี สองพันยี่สิบหก พร้อมเล็งตัวแทนระดับโลก ข่าวนี้แฟนผีพลาดไม่ได้เด็ดขาด
สวัสดีครับ แฟนผีแดงและคอลูกหนังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา แมนยูสไตล์ วันนี้เรามีข่าวใหญ่ที่น่าตื่นเต้น และอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริม แม้ว่าแมนยูไนเต็ดจะยังคงฟอร์มดีต่อเนื่อง ไม่แพ้ใครมา ห้า นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีก ด้วยอานิสงส์จากผู้รักษาประตูคนใหม่ที่ฟอร์มแกร่ง และแนวรุกที่เริ่มลงตัวขึ้น แต่ปัญหาใหญ่ที่ซ่อนอยู่และเป็นที่พูดถึงของแฟนบอลทั่วโลกก็คือ คุณภาพในแดนกลางครับ ทีมปีศาจแดงยังคงประสบปัญหาในการขาดการครองบอลที่แน่นอน และการคุมจังหวะเกมอย่างที่ควรจะเป็น ซึ่งเป็นผลโดยตรงจากการขาดมิดฟิลด์ระดับท็อปที่สามารถเชื่อมเกมและควบคุมเทมโปได้อย่างสม่ำเสมอ หลังจากทุ่มเงินไปกว่า สองร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ การทุ่มเงินมหาศาลในช่วงตลาดหน้าหนาวอาจเป็นเรื่องยาก แต่ข่าวลือล่าสุดนี้อาจเป็นโอกาสทางการตลาดที่ไม่ควรพลาด ที่ผู้บริหารของสโมสรต้องรีบคว้าเอาไว้ครับ ล่าสุด The People's Person ได้เปิดเผยรายงานที่น่าสนใจว่า Manchester United กำลังให้ความสนใจในตัวรูเบน เนเวส อดีตกองกลางตัวเก่งของวูฟแฮมตัน ซึ่งปัจจุบันเล่นให้กับสโมสรอัลฮิลาลในลีกซาอุดีอาระเบีย เนเวสเป็นที่รู้จักดีในฐานะกองกลางชาวโปรตุเกสที่มีคุณสมบัติโดดเด่น ทั้งในเรื่องของความนิ่งในการครองบอลและการจ่ายบอลที่แม่นยำ การยิงไกลที่ดุดันและพลังสูง คุณสมบัติความเป็นผู้นำที่ได้รับการยกย่องจากผู้เล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดครับ สิ่งที่ทำให้ดีลนี้น่าตื่นเต้นที่สุดก็คือเรื่องของค่าตัวครับ เนเวสย้ายไปซาอุดีอาระเบียในปี สองพันยี่สิบสาม และสัญญาของเขาจะหมดลงในซัมเมอร์หน้า ทำให้มีรายงานว่ามิดฟิลด์มากพรสวรรค์รายนี้อาจสามารถย้ายทีมได้ด้วยค่าตัวเพียง ยี่สิบ ล้านยูโร หรือราวๆ สิบเจ็ด ล้านปอนด์เท่านั้น ถือเป็นราคาที่ช็อกสำหรับนักเตะคุณภาพระดับนี้ครับ แน่นอนว่าประเด็นที่น่ากังวลคือเรื่องค่าเหนื่อย ปัจจุบันเนเวสรับเงินสูงถึง สี่แสนหนึ่งหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ที่อัลฮิลาล แต่รายงานจากฟิคาเชส สื่อในสเปนได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่า เงินไม่ใช่ปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจ เนเวสได้แสดงความมุ่งมั่นอย่างชัดเจนว่า เขาต้องการกลับสู่พรีเมียร์ลีกและเชื่อว่าแมนยูไนเต็ดคือหนึ่งในตัวเต็งที่จะเซ็นสัญญากับเขา เขารู้สึกว่ายังมีเรื่องที่ยังไม่เสร็จสิ้นในลีกสูงสุดของอังกฤษ และต้องการเข้าร่วมสโมสรที่มีความทะเยอทะยาน โดยความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะแข่งขันในระดับสูงสุดทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาที่จะเปิดการเจรจาด้วยเงื่อนไขสัญญาที่ลดลง หวังใช้ความต้องการของนักเตะเป็นแรงจูงใจสำคัญครับ การดึงตัวรูเบน เนเวสด้วยค่าตัวราว ยี่สิบ ล้านยูโร พร้อมความมุ่งมั่นของนักเตะที่จะลดค่าเหนื่อย เพื่อโอกาสในการกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีก ถือเป็นดีลที่ตอบโจทย์ปัญหาในแดนกลางของแมนยูไนเต็ดได้อย่างตรงจุด ทั้งในด้านงบประมาณ คุณภาพทางเทคนิค และความเป็นผู้นำ เนเวสอาจเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ ที่เข้ามาเติมเต็มช่องว่างที่ขาดหายไป ช่วยให้ทีมของรูเบน อาโมริม สามารถครองเกมได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และผลักดันให้ทีมก้าวไปสู่เป้าหมายที่สูงขึ้นในฤดูกาลนี้และฤดูกาลหน้า คุณคิดว่ารูเบน เนเวสคือคำตอบที่สมบูรณ์แบบสำหรับปัญหาในแดนกลางของแมนยูไนเต็ดหรือไม่ครับ อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ
ข่าวต่อไป วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าจับตามองมาก ๆ เกี่ยวกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแผนการสร้างทีมระยะยาวภายใต้การนำของ INEOS ซึ่งดูเหมือนว่าโครงสร้างฟุตบอลใหม่ที่ชัดเจนขึ้น จะเริ่มเห็นผลแล้วที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ต้องบอกว่า INEOS เข้ามาพร้อมกับวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน โดยเฉพาะการสร้างความแข็งแกร่งในทุกตำแหน่ง เริ่มจาก เราเห็นแล้วว่าแมนยูทุ่มทุนมหาศาลเพื่อปิดจุดอ่อนในแนวรับ ด้วยการดึงตัวระดับท็อปเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นมัตไทส์เดลิก เลนี่โยโร และนุสแซมมาสราอุย แถมยังมีดาวรุ่งอย่างแพทริกดอกกู และไอเดนเฮเวนเข้ามาเสริมทัพของรูเบนอาโมริม ฤดูกาลนี้คือการเสริมความดุดันในแนวหน้า ด้วยการคว้าสามประสานใหม่สุดอันตรายอย่างไบรอัน เอมเบโม มัตเทอุส คุนยา และเบนยามิน เซสโก เข้ามายกระดับเกมรุก พร้อมกับการมาของเซนเน่เลมเมนส์เพื่อเป็นตัวเลือกในตำแหน่งผู้รักษาประตูที่ยังมีปัญหา แต่แผนการของ INEOS ไม่ได้หยุดแค่นั้นครับ เป้าหมายต่อไปที่น่าจับตามองที่สุดคือ แผงกองกลาง ซึ่งถูกวางไว้เป็นจุดโฟกัสหลักของปี สองพันยี่สิบหก รูเบน อโมริมทราบดีว่า ทีมของเขายังขาดมิดฟิลด์ที่สามารถกำหนดจังหวะเกม หรือ tempo setter ได้อย่างแท้จริง และเป็นผู้เล่นที่เชื่อมเกมจากแนวรับ สี่ คน ไปสู่เกมรุกได้อย่างลื่นไหล และตามรายงานล่าสุดจาก The People's Person ชื่อที่ถูกลิสต์ไว้เป็นเป้าหมายสำคัญ ก็คือ แองเจโล สติลเลอร์ กองกลางวัย ยี่สิบห้า ปี จาก ฟา เอฟ บี สตุตการ์ดครับ สติลเลอร์โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในบุนเดสลีกาด้วยความสามารถในการดึงบอลจากแดนกลาง และคุมเกมที่ยอดเยี่ยม ซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องการครองบอลที่แมนยูเผชิญมานานได้เป็นอย่างดี
แมนยูเคยพยายามคว้าตัวเขามาแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ไม่สำเร็จ และมีรายงานว่าพร้อมจะกลับมาทุ่มสุดตัวอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบหก แต่ดูเหมือนว่าเส้นทางนี้จะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดครับ แหล่งข่าวจากเดฟเฟนซ่าเซ็นทรัลเปิดเผยข้อมูลที่อาจทำให้แฟนผีแดงต้องปวดใจครับ นั่นคือแองเจโล สติลเลอร์มีความตั้งใจที่จะย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริด แหล่งข่าวใกล้ชิดระบุว่าสติลเลอร์มองว่าโครงการของเรอัลมาดริดคือสิ่งที่เหมาะสมกับเขามากกว่า และดีกว่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เผชิญช่วงเวลาที่ยากลำบากมาอย่างยาวนาน ปัจจัยนี้ส่งผลดีต่อเรอัลมาดริดอย่างไม่ต้องสงสัย ตัวนักเตะเองก็ยังมีอำนาจที่จะกดดันให้ย้ายไปอยู่ที่เมืองหลวงของสเปนได้ หากเขาเต็มใจ เขาจะทำเช่นนั้นทันทีที่รู้ด้วยตนเองว่าเรอัลมาดริดสนใจเขา แม้ว่าแมนยูจะพร้อมยื่นข้อเสนอที่เหนือกว่าเพื่อแซงหน้าราชันชุดขาว แต่การตัดสินใจที่แน่วแน่ของนักเตะในครั้งนี้ มีแนวโน้มที่จะทำให้เรอัลมาดริดได้เปรียบในการแข่งขันอย่างมาก นี่คือความท้าทายครั้งสำคัญของยุค ineos ครับ แผนการสร้างทีมที่ดีเยี่ยม แต่ต้องมาเจอกับกำแพงแห่งความฝันของนักเตะเอง คุณคิดว่า ineos ควรทุ่มสุดตัวเพื่อเซ็นสัญญาสติลเลอร์ แม้จะรู้ว่านักเตะใจไปอยู่กับเรอัลมาดริดหรือไม่ หรือควรเปลี่ยนเป้าหมายไปที่มิดฟิลด์รายอื่น คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยนะครับ
ข่าวต่อไป การปล่อยนักเตะไปเก็บประสบการณ์เป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาดาวรุ่ง และในบรรดานักเตะ สิบแปด คนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่งออกไปยืมตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ มีหนึ่งชื่อที่กำลังฉายแสงเจิดจรัส และอาจเป็นอนาคตที่สดใส ภายใต้การจับตาของโค้ชอย่างรูเบน อาโมริม นั่นคือราเด็กวิเทค ผู้รักษาประตูร่างยักษ์ชาวเช็ก ในขณะที่หลายคนจับตามองแฮร์รี่ อามาสที่เริ่มต้นได้อย่างน่าประทับใจกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์หรือนักเตะคนอื่นๆ แต่ผลงานของวิเทคกับบริสตอลซิตี้ในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนั้น คือก้าวสำคัญที่ไม่อาจมองข้ามได้เลย ผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ ย้ายไปร่วมทีมบริสตอลซิตี้แบบยืมตัวชั่วคราว และด้วยส่วนสูงถึง หก ฟุต หก นิ้วทำให้เขากลายเป็นที่ชื่นชอบของแฟนบอลบริสตอลซิตี้อย่างรวดเร็ว เขากำลังพิสูจน์ตัวเองในลีกที่เข้มข้นที่สุดแห่งหนึ่งของโลก อย่างแชมเปี้ยนชิพ หลังจากที่เคยทำผลงานได้ดีกับ เอฟ ซี บลาไวส์ลินส์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว บริสตอลซิตี้เองก็กำลังมุ่งมั่นที่จะกลับมาสู่เส้นทางแห่งชัยชนะ เพื่อลุ้นตำแหน่งเพลย์ออฟเลื่อนชั้น และฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอของวิเทคถือเป็นหัวใจสำคัญอย่างยิ่ง สิ่งที่น่าสนใจคือวิเทคมีความชัดเจนในเป้าหมายของเขา ในการให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี Radio Bristol เขาเปิดเผยว่าต้องการอยู่กับบริสตอลซิตี้ต่อไปจนจบฤดูกาลมากกว่าที่จะกลับไปเป็นผู้รักษาประตูตัวเลือกที่ สาม หรือ สี่ ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด
ในขณะนี้เป้าหมายหลักน่าจะเป็นการอยู่ที่นี่ตลอดทั้งฤดูกาลและลงเล่นให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เขากล่าว เกมแต่ละเกมมีความท้าทายที่แตกต่างกันไป และนั่นคือวิธีที่ผู้รักษาประตูดาวรุ่ง จะได้รับประสบการณ์มากที่สุด สาม เดือนที่ผ่านมาถือเป็นอีกก้าวหนึ่งสำหรับผมเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว เขาเน้นย้ำว่าการได้สัมผัสประสบการณ์จริงในสนามนั้น มีค่ามากกว่าการเป็นผู้รักษาประตูคนที่ สาม ในสนามฝึกซ้อมของสโมสร แม้จะทุ่มเทให้บริสตอลซิตี้แต่ความฝันสูงสุดของวิเทคก็ยังคงเป็นการลงเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดให้กับทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเขาทราบดีว่าหนทางนั้นไม่ง่าย เพราะเขามีคู่แข่งคนสำคัญคือเซนแลมเมนส์ที่ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีม สักวันหนึ่งการได้เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงเป็นความฝัน แต่ผมจะเล่นแบบเกมต่อเกม และผมรู้ว่ามีความท้าทายใหญ่รออยู่ข้างหน้า แต่ผมอยากจะพัฒนาตัวเองในทุกๆ สัปดาห์ เป็นเรื่องน่ายินดีที่วิเทคมีความทะเยอทะยาน และเข้าใจถึงความยากลำบากในการแย่งชิงตำแหน่ง กับผู้รักษาประตูที่มีคุณภาพอย่างลัมเมนส์ วิเทคกำลังพัฒนาตัวเองอย่างก้าวกระโดดในแชมเปี้ยนชิพ การตัดสินใจของเขาที่จะอยู่รับเอดประสบการณ์กับบริสตอลซิตี้ถือเป็นสัญญาณที่ดีของความมุ่งมั่นและความเป็นมืออาชีพ คุณคิดว่าราเด็กวิเทคควรอยู่กับบริสตอลซิตี้ต่อไปจนจบฤดูกาลเพื่อรับประสบการณ์ หรือควรเรียกกลับมาเป็นตัวเลือกสำรองที่โอลด์แทรฟฟอร์ดทันที คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe และกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารปีศาจแดงกับช่องของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ